สวัสดีครับผมวันนี้นะครับเราจะมา unbox นะครับผมแล้วก็รีวิวไฟ Nanlite PavoTube 2 15x แล้วก็ PavoTube 2 30x กันนะครับ โอเคครับผมทีนี้เจ้าตัว PavoTube 30x กับ 15x นะครับมันมาจากตัวนี้นะก็คือตัวนี้คือตัวเก่านะครับผมก็คือ PavoTube 30C แล้วก็ 15C นั่นเองนะครับผมซึ่งตัวเก่าเนี่ยก็ใช้งานได้ดีมากนะผมแล้วก็ใช้งานได้หลากหลายไปไหนมาไหนเนี่ยโอเคเลยตัวนี้ตัวเก่าเนี่ยมีข้อเสียอยู่นะหลักๆเลยก็คือในเรื่องของตัวเมนูนะครับที่ใช้งานยากมากนะผมเพราะว่าจอมันเล็กแล้วก็ปุ่มเนี่ยมีให้ค่อนข้างน้อยแล้วก็ปุ่มมันใช้งานลำบากแล้วก็การปรับตั้งไฟครับผมมันเป็น knob อย่างนี้นะพอมันเป็น knob อย่างนี้เนี่ยนั่นหมายความว่าเราหมุนไปหมุนมาเนี่ยมันมีโอกาสที่นิ้วจะไปโดนแล้วมันเปลี่ยนกำลังเปลี่ยนนิ้วได้ง่ายนะครับผมอีกอย่างนึงก็คือเวลาที่เราเมาส์ไฟตัวนี้ตั้งไฟเนี่ยครับสังเกตนะ เมนูอยู่ด้านล่างปุ่มอยู่ด้านล่างแต่ว่าสวิตช์เปิดปิดอยู่ด้านบนนั่นหมายความว่าเราต้องเลือกว่าเราจะให้ส่วนไหนของไฟอยู่ใกล้มือถ้าเกิดเราอยากให้ปุ่มเปิดปิดอยู่ใกล้มือเราก็ต้องเอาฝั่งนี้ขึ้น ฝั่งนี้ลงมานะครับถ้าเกิดเราอยากให้เมนูอยู่ใกล้มือเราต้องเอาตัวนี้ลงมานั่นหมายความว่าเวลาที่เราไปตั้งแล้วเราจะปรับไฟหรือเปิดปิดไฟเนี่ยมันจะทำค่อนข้างลำบากเพราะว่า มันยาวเนาะมันจะเปิดข้างบนตั้งข้างล่างเนี่ยมันจะค่อนข้างลำบากหลังจากนั้นนะผมมันก็จะมีตัวนี้ออกมาอีกหนึ่งตัวนะผมก็คือ PavoTube 2 6C นั่นเองซึ่งตัว 6C เนี่ยมันจะเป็นไฟ tube คล้ายๆกับตัว 30C เลยแต่ว่ามันตัวเล็กกว่าแล้วก็กำลังต่ำกว่าแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆเนี่ยก็คือจะมีค่อนข้างครบถ้วนแต่ว่าเมนูของมันนะผมเมนูกับปุ่มต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างใช้งานง่ายปุ่มเปิดปิดอยู่ที่เดียวกันแล้วก็ไม่มีการหมุนเป็น knob แบบนั้นแล้วนะผมทำให้ตัวนี้มันใช้งานได้ง่ายแล้วก็ถือไปไหนมาไหนเนี่ยค่อนข้างโอเคเลยทีนี้พอมันพัฒนามาเป็นรุ่น 30x แล้วก็ 15x แล้วเนี่ยไอตัวเนี้ยเมนูต่างๆเนี่ยมันจะใช้ของตัว PavoTube 2 6C มาเลยถอดมาทั้งรุ่นตรงนี้ครับเหมือนกันเลยนะผมซึ่งทำให้เราใช้งานได้ง่ายขึ้นทีนี้ก่อนที่เราจะไปพูดรายละเอียดยิบย่อยพวกนี้เนี่ยเรามา unbox กันก่อนนะครับแล้วมาดูว่าไฟหน้าตามันเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูที่เมนูแต่ละส่วนนะครับว่าแต่อย่างเนี่ยมันมีฟังก์ชันไหนเพิ่มขึ้นมาบ้างนะครับผมสำหรับการที่มันอัปเกรดขึ้นมาเป็นตัว PavoTube 2 15x แล้วก็ตัว PavoTube 2 30x นะครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามา unbox กันเลยนะครับผมเนื่องจากว่า 2 อันนี้เนี่ยข้างในเนี่ยมันให้ของมาเท่ากันเลยนะเพราะฉะนั้นผมจะ unbox แค่ตัวเดียวพอนะครับเอาตัวนี้ลงไปก่อนเลยอย่างแรกเลยครับผมกระเป๋าเนี่ยดูดีกว่าของเก่านะครับดูดีกว่าของเก่าแน่นอนสีเนี่ยให้มาไม่ใช่สีดำนะครับมันเป็นสีแบบว่าออกเทาๆหน่อยนะครับแล้วก็นี่มีโลโก้ Nanlite สีฟ้านะครับผมแกะออกมาครับ โอเคครับรูดซิปมาก็จะเจอ ซิปอีกนะครับ โอเคนี่ก่อนที่เราจะไปดูไฟเนี่ยเรามาดู accessory กันก่อนนะครับ มีตัวใส่ไฟมาให้นะครับใส่ชาร์จนะนี่แรปเตอร์นะครับผมแล้วก็มี พวกที่จับนะครับผมตัวนี้สำคัญมากนะเก็บไว้นะครับทำให้เราแบบจับกับไอ้ตรงขาตั้งไฟขาตั้งอะไรอย่างนี้ได้แต่ว่าเราอาจต้องไปหาข้องอให้มันหน่อยนะแบบตั้งไฟแล้วก็ให้มันงอลงมาจับได้นะครับก็มีพวก accessory นะครับผมตัวนี้เหมือนว่าเขาให้ไปติดนะผมแกะออกมาเลยดีกว่าอันนี้เหมือนว่าเป็นให้ติดหัวท้ายนะแล้วเราสามารถห้อยสายลงมาได้เช่นว่าเราจะไปห้อยกับเสาหรือว่าห้อยกับผนังเนี้ยแล้วก็ตัวนี้หมุนเข้าไปแล้วก็เนี้ยห้อยสายลงมาได้นะครับคล้ายๆกับเป็นพวงกุญแจนะมีกันชื้นมานะผม มีคู่มือมาให้นะครับโอเคครับผมไฟมาแล้วนะครับห่อมาอย่างดีโอเคครับผมอย่างแรกเลยที่ผมรู้สึกได้นะผมก็คือ build quality เนี่ยดีขึ้นมากนะครับแล้วก็น้ำหนักเพิ่มขึ้นมาหน่อยนึงนะที่สำคัญเลยก็คือตัวนี้เนี่ยเมนูครับผมกับปุ่มต่างๆเนี่ยอยู่ฝั่งเดียวกันกับปุ่มเปิดแล้วนะครับปุ่มเปิดอยู่นี้แล้วก็เมนูทุกอย่างเนี่ยอยู่ฝั่งเดียวกันหมดเลยเพราะฉะนั้นเวลาตอนที่เราใช้งานนะผมเราไม่ต้องไปปรับเมนูด้านบนเปิดปิดด้านล่างอะไรอย่างนี้แล้วนะทุกอย่างอยู่ฝั่งเดียวกันหมดเลยนะผมแล้วก็ตัวนี้เนี่ยรองรับ Wi-Fi แล้วก็สามารถใช้ผ่านแอปบนมือถือได้แล้วด้วยนะครับเท่านี้เลยครับผมที่มาดูที่ตัวปุ่มกันหน่อยนะครับผมตรงปลายนะจะเป็นที่ชาร์จไฟนะครับผมแล้วก็จะมีตรงนี้ครับผมเป็น USB Type C นะครับผมสำหรับอัปเดตเฟิร์มแวร์แล้วก็ปุ่มโหมดนะครับปุ่มสวิตช์ปุ่มเพิ่มลดกำลังไฟนะครับผมแล้วก็มีปุ่ม trigger ปุ่มล็อกนะครับผมแล้วก็ปุ่มเปิดปิดข้างๆกันเลยแบบนี้นะครับเปิดขึ้นมามี Nanlite แล้วก็อีกอย่างนึงครับผมตรงนี้ที่ผมสังเกตเห็นนะตัวนี้มีแบตเตอรี่โชว์แล้วด้วยนะตัว PavoTube 30C ตัวนั้นนะไม่มีแบตเตอรี่โชว์นะครับเราต้องเข้าเมนูไปนะเข้าเมนูไปค่อนข้างลึกเลยเพื่อจะดูว่าแบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่แต่ตัวนี้เนี่ยมีแบตเตอรี่โชว์แล้วด้วยแล้วก็มันจะคำนวณให้คร่าวๆด้วยครับว่าถ้าเกิดเราใช้ความสว่างเท่านี้ที่โหมดนี้มันจะอยู่ได้ถึงกี่นาทีกี่ชั่วโมงนะครับผมซึ่งอันนี้จะผันผวนไปตามกำลังไฟที่เราใช้ถ้าเกิดเราใช้กำลังไฟลดลงเนี่ยเวลาการใช้งานของมันก็จะเพิ่มขึ้นแล้วมันก็จะแสดงผลให้เห็นณตอนใช้งานเลยนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยดีมากนะครับที่ก่อนจะเข้าไปดูตรงเมนูเนี่ยผมก็เดี๋ยวจะเอาตรงเมนูเนี่ยมาเทียบกันให้ดูอีกทีหนึ่งว่าแต่ละตัวเนี่ยมันต่างกันยังไงบ้างนะครับผมที่มาดูคร่าวๆด้านนอกก่อนนะ ที่แน่ครับผมสังเกตเลย build quality เนี่ยดีมากนะครับที่เดี๋ยวผมขอหยิบตัว 30x ขึ้นมาดูหน่อยนะครับเพื่อจะเทียบกับตัว 30C ว่ามันเป็นยังไงนะครับผม เดี๋ยวเราลองมาเทียบกันดูนะว่า 30C แล้วก็ 30x เนี่ยรูปร่างหน้าตาเนี่ยมันต่างกันยังไงบ้างนะผมอย่างแรกเลยนะผมปุ่มเปิดปิดอยู่ฝั่งนี้เมนูอยู่ฝั่งนี้นะผมใช้งานจะลำบากนิดหน่อยนะครับผมแล้วก็ตัว knob เนี่ยอยู่ด้านใต้เวลาใช้ไปใช้มาเนี่ยมือไปโดนเนี่ยมันจะเปลี่ยนค่าได้ง่ายมากนะครับผมแต่ว่ามันมีตัวล็อกให้ด้วยนะซึ่งเราสามารถล็อกปุ่มล็อกไอตัว knob ตัวนี้ได้แต่ว่ามันจะมีความยุ่งยากอยู่หน่อยนึงตัว 30x นะครับผมทุกอย่างอยู่ที่เดียวกันหมดเลยก็คือปุ่มเปิดปิดตรงนี้แล้วก็เมนูทุกอย่างอยู่ตรงนี้จอก็อยู่ที่เดียวกันนะครับ 30C เนี่ยผมรู้สึกว่าน้ำหนักมันกำลังดีไม่หนักมากมันเหมาะมือแล้วก็เหมือนขนย้ายได้ง่ายนะผมไปแขวนไปอะไรเงี้ยค่อนข้างมั่นใจแล้วว่าง่ายนะแต่ว่าตัว 30x เนี่ยน้ำหนักเยอะขึ้นมาพอสมควรเลยนะครับ build quality ดีขึ้นมากนะแต่น้ำหนักก็ตามมาด้วยเช่นกันนะผมอาจจะมีความกังวลหน่อยเวลาที่เราไปวางไว้ตรงไหนนะแต่ว่าเมื่อเทียบกันกับฟังก์ชันที่ได้เพิ่มมากับไอความสะดวกสบายแล้วก็ build quality ที่ดีขึ้นเนี่ยผมว่าโอเคครับอันนั้นรับได้นะครับแล้วก็อีกอย่างนึงนะผมที่ผมสังเกตเห็นเลยก็คือตัวนี้ครับผมตัว PavoTube 26C ตัวนี้เนี่ยมันมีแม่เหล็กครับผมซึ่งเราสามารถเอาไปติดกับขาตั้งอะไรเงี้ยติดแล้วมันจะอยู่อย่างนี้ได้เลยนะครับแต่ว่าตัว 30x นะผมเนื่องจากมันใหญ่แล้วก็มีน้ำหนักพอสมควรเนาะมันจะไม่มีแม่เหล็กมาให้นะผมต่อให้มีแม่เหล็กมามันก็จะลำบากอยู่ดีนะโอเคครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับ 30x 30C นะผมโอเคทีนี้เดี๋ยวเราไปดูเมนูกันเลยครับว่าในเมนูมันเนี่ยมันมีอะไรที่แตกต่างกันบ้างนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลย โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวเมนูกันเลยนะครับ เปิดไฟขึ้นมาก่อนครับ 30x นะ เปิดตรงนี้ 30C เปิดตรงนี้ <laughs> โอเคครับอ่ะมาดูที่ตัวเมนูกันนะครับ ทีนี้ที่ตัวเมนูนะครับ สังเกตนะครับผมว่าตัว 30x เนี่ยมันจะมาเป็นปุ่มทั้งหมดแล้วทำให้เราสามารถใช้งานได้ง่ายนะครับผม เรากดโหมดก็สามารถเปลี่ยนโหมดไปเรื่อยๆนะครับ หมุนไปที่ตัวเมนูเราก็สามารถปรับขึ้นลงอย่างนี้ได้ แล้วก็สวิตช์ลงมาลงมาลงมาปรับได้ทุกอย่างแบบนี้เลยนะครับผม ซึ่งในส่วนของเมนูเนี่ยตัว 30x เนี่ยจะมี Channel ให้ตั้งด้วยนะครับผม นั่นหมายความว่าสามารถใช้งานกับตัวรีโมทแล้วก็แอปต่างๆได้นะครับ ที่ถ้าเกิดว่าไปตัว 30C นะครับเมนูเนาะ แล้วเราก็ต้องใช้ตัว knob เนี่ยครับเลื่อนขึ้นเลื่อนลง มันทำให้เราใช้งานได้ยากขึ้นหน่อยนะ ถ้าเกิดเราต้องการไปตรงไหนเราก็กด Enter เข้าไปอีกหนึ่งทีนะครับ มันก็จะค่อนข้างวุ่นวายนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยพอมันเป็นปุ่มทั้งหมดแล้วเนี่ย มันก็สามารถใช้งานได้ง่ายขึ้น แล้วก็จะโชว์ฟังก์ชันทุกอย่างได้ดีขึ้นนะผม มันก็จะมี 3 บรรทัดนะ แต่ว่าตัวบนเนี่ยมีแค่ 2 บรรทัดเอง มันจะไม่ค่อยเห็นว่าเราทำงานตรงไหนอยู่นะครับ ที่มาดูในส่วนของฟังก์ชันต่างๆกันบ้างนะครับ เราไปที่ CCT ครับผม มีเหมือนกันนะผม สามารถปรับได้นะครับ ปรับ dim ได้นะครับ ปรับ Kelvin ได้นะครับ แล้วก็ปรับ tint ได้ด้วยนะครับ ไปที่ G กับ M นะ เท่านี้เลยครับ ตัวนี้ก็มีเหมือนกันนะผม แต่ว่าตัวนี้ต้องปรับที่ knob นะครับ แล้วก็หมุน ตัวนี้ปรับ tint ไม่ได้นะผม ปรับได้แค่ temperature นะครับ ไปต่อเลยครับผม ตัวนี้ก็จะมี HSI นะครับผม ตัวนี้ก็มี HSI เหมือนกันนะครับ ปรับ saturation ปรับความสว่าง ปรับความสดของสีได้ อันนี้ก็ปรับได้เช่นกันนะครับผม แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันใช้งานได้ง่าย เพราะทุกอย่างมันเป็นปุ่มหมดเลยนะครับผม นี่ไอ้ฟังก์ชันที่มันมีเหมือนกันเนี่ยผมจะไม่พูดถึงแล้วแล้วกันนะ ผมจะไปดูที่ตัวที่มันไม่มีแล้วกันนะครับ ผมไปดูที่ตรงนี้เลยครับ เอฟเฟกเนี่ยจริงๆตัวนี้มีพอๆกันเลยครับผม สามารถปรับได้นะครับ ในโหมดเอฟเฟกเนี่ยผมถือว่าค่อนข้างครบถ้วนแล้วก็มีเยอะพอๆกันนะครับ ไม่ได้ต่างอะไรกันมาก ที่ต่างกันเลยก็คือที่ตัว 30x มีนะผมก็คือตัวนี้ครับ Pixel Effect นะ ตัวไฟครับผมที่ตัว 34 นะ RGB ไปที่ Special มันสามารถแยกสีครับได้แค่ 2 ฝั่ง ด้านล่างกับด้านบนเท่านั้น แต่ว่าตัว 30x นะผม เวลาที่เราไปที่โหมด Pixel เนี่ย เราสามารถปรับไฟเนี่ยได้แบบนี้เลยครับผมเห็นไหม ทีละเม็ดเลยว่าแต่ละเม็ดเนี่ยเป็นสีอะไร และสามารถให้มันไหลไปตามนี้ได้นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นฟังก์ชันที่ได้เพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็สามารถปรับได้นะครับว่า dim เท่าไหร่นะครับนี่ครับครบถ้วนครับมี speed ให้นะครับ ว่าให้มันไหลเร็วไหลช้านะครับ แล้วก็อุณหภูมิสีได้ด้วยเช่นกันนะครับ ไหนลองปรับสุดเลยครับ มันก็จะไปเรื่อยๆของมันนะครับ ไปต่อ Color ได้สูงสุด 4 สี อย่างนี้ 2 สี 3 สี 4 สีนะครับ มี scroll นะครับ อันนี้ก็ มันก็จะไปของมัน ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็สามารถเล่นได้เยอะนะ ค่อยๆไหลไปไหลไปไหลไป ซึ่งตัวเก่าเนี่ยทำไม่ได้ มันแบ่งได้แค่2ฝั่ง แต่ตัวนี้มันสามารถปรับได้เป็นพิกเซลเลยนะครับ โอเค rainbow นะครับ ครบทุกอันนะครับ อันนี้ แล้วก็ปรับให้มันหมุนไปได้ด้วยนะครับ speed เท่าไหร่ สามารถระบุได้เลย อย่างนี้ โอเคครับ ไปต่อครับ Hue Loop นะครับผม Hue ปรับ speed ได้ ปรับเลื่อนได้ครับว่าให้พิกเซลมันอยู่ตรงไหนเนาะ อย่างนี้ โอเคครับผม CCT Loop ครบแล้วครับ หมดแล้ว ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นฟังก์ชันหลักๆนะครับที่ต่างกันขึ้นมานะ นอกจากพวกเมนูกับ View Quality แล้วเนี่ยไอ้ตรงนี้คือเป็นส่วนที่มันต่างกันขึ้นมาแล้วค่อนข้างเยอะนะครับผม ก็เท่านี้เลยครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าเอฟเฟกต์ต่างๆที่เราได้เพิ่มขึ้นมาเนี่ยเราสามารถเอามาสร้างผลงานยังไงได้บ้างนะครับ โอเคครับผม ตอนนี้เราก็set up ไฟของเราไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็กล้องก็ขึ้นขาตั้งกล้องแล้วด้วยนะครับ แต่ว่าก่อนจะถ่ายกันเนี่ยเราไปแนะนำตัวนางแบบของเราก่อนนะครับวันนี้
สวัสดีค่ะดีเจลีโอนี่ค่ะ วันนี้ก็มาเป็นแบบนะคะ ยังไงก็ฝากผลงานของพี่นันด้วยค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวตอนนี้เรามาดูsetup กันก่อนนะว่าเรามีอะไรบ้างนะผม ตอนนี้ผมมีกล้อง AJC นะผมเสียบเลนส์24 105 ไว้นะครับผม ซึ่งตัวเนี้ย setup ของผมก็คือเป็น speed shutter 8 วินะครับผม F8 แล้วก็ ISO 100 นะเพื่อที่ทำการลากไฟให้ไฟเป็นเส้นนะครับผม แล้วก็ไฟหลักของเราเราใช้PavoTube 2 5x นะครับผมตั้งเป็นไฟหลักนะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยผมเปิดไว้ที่ 100%เต็มเลย เพื่อที่ว่าเวลาที่เราลากไฟครับจะได้เปิดมันแค่แป๊บเดียว แล้วตัวแบบจะได้ไม่สั่นนะครับ ส่วนตัวนี้PavoTube 2 30x นะครับผมตัวนี้ผมจะเปิดแค่ 10%นะเพื่อทำการลากไฟด้านหลังเพื่อให้เป็นเอฟเฟกต์ขึ้นมานะครับผมตัวนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเปิดแรงนะผมเพราะว่าเราต้องการลากไฟด้านหลังนะครับมันจะเปิดค้างไว้อยู่แล้วนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ารูปที่เราถ่ายออกมาจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ โอเคครับผมตอนนี้เราก็ถ่ายภาพแรกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมจะสังเกตว่าไฟหลักเนี่ยเราเปิดแค่แวบเดียวเองเพื่อให้แบบมันหยุดนิ่งนะครับผมแล้วก็เราใช้ไฟตัวนี้ลากอยู่ด้านหลังนะครับก็จะได้เอฟเฟกต์มาประมาณนี้เลย แต่ว่าเนื่องจากไฟตัวนี้เนี่ยมันทำได้หลากหลายมาก เราก็จะลองเอฟเฟกต์ของมันเนี่ยไปเรื่อยๆนะว่าภาพที่ได้ออกมาเนี่ยมันจะได้เอฟเฟกต์ต่างๆ แบบไหนบ้าง การเล่นสี RGB หรือว่าการปรับแบบพิกเซลให้มันวิ่งไปเนี่ยมันจะได้เอฟเฟกต์ในภาพแบบไหนบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองโหมด rainbow กันบ้างนะครับ ว่าจะได้ออกมาเป็นยังไงนะ ซึ่งโหมดนี้เป็นโหมดใหม่นะ ยังไม่มีในตัวเก่านะผม
Game time better come correct. You ain't playing at your best, then you will get left. If it don't involve money, then I don't accept. If it don't involve money, then I don't accept.
โอเคผมตอนนี้ผมก็เพิ่มเติมนิดหน่อยนะ ก็คือมีผ้าเข้ามานะผมมีผ้าเข้ามาแล้วสีก็คือเป็นสี rainbow เหมือนเดิมนะผมสีสันเนี่ยแบบโอ้โหเหมือนไอติมอะ <laughs> ไอติม rainbow paddle pop นะครับผมก็เดี๋ยวไปดูว่าเราทำไงกันต่อแล้วก็ดูรูปกันด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะโอเคมาพร้อม
Game time better come correct. You ain't playing at your best, then you will get left. If it don't involve money, then I don't accept. If it don't involve money, then I don't accept.
โอเคครับผมตอนนี้เราก็ถ่ายรูปเสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมไฟที่ใช้วันนี้นะก็คือ Nanlite PavoTube 2 15x แล้วก็ PavoTube 2 30x นะผมก็เดี๋ยวไปตามหาซื้อกันนะผมก็โอเคเดี๋ยวก่อนจะไปดูรูปกันนะก็ฝากติดตามผลงานของ DJ Leonie หน่อยนะครับผม
ค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามได้นะคะใน IG DJLEONIE ค่ะ DJ Leonie นะคะใน IG แล้วก็ Facebook เช่นเดียวกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคครับผมเดี๋ยวไปดูรูปกันเลยนะครับ
Game time better come correct. You ain't playing at your best.